อ่ะเจ้า Battle Cat นะครับยิงเป้าเพจนะครับ ประมาณ4เมตรครับเพื่อนๆเราลองดูความแม่นกันนะครับ นี่โอ้โห ยิงสนุกครับเพื่อนๆ fitting หน้าไกแบบที่ผมบอกว่ามันคมมากครับเพื่อนๆสวยจริงนะครับ โอเคเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาดูความเร็วลูกกระสุนกันที่เจ้าลินแคทตัวนี้ทำได้ครับเพื่อนๆว่ามันจะทำไปขณะวิ่งเท่าไหร่นะครับผม ปึ๊บ มาดูกันครับ352โอ้มาตรฐานไฮคาปาครับ4 4 3 4 7 3 3 7 3 4 4 1โอเคความเร็วก็จะตกลงไปตามแก๊สที่จะค่อยๆหมดลงเรื่อยๆครับแต่ก็ยังยืนพื้นที่300บวกๆนะครับก็คือว่าโอเคมากนัดแรกที่ไปได้ถึง350เพราะว่าแก๊สมันยังเต็มอยู่ไงมันก็ค่อยๆลดลงไปก็ถือว่าทำมาได้ดีมาตรฐานไฮคาปาแล้วก็ หน้าไกเนี่ยตอบสนองต่อนิ้วเราได้ค่อนข้างดีครับไกคมมากโรงงาน Army ทำได้ดีครับสำหรับเจ้าตัวBattle Cat ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ครับ ใครตอบได้บ้างครับว่ากระบอกนี้และกระบอกนี้แตกต่างกันตรงไหนนะครับมันมีจุดอะไรที่ไม่เหมือนกันเพื่อนๆคนที่ตอบถูกเนี่ยผมให้กระสุน 0.20 นะครับ1ถุงเอาไปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับก็ แค่ตอบนะครับคอมเมนต์บอกเลยว่าไอ้กระบอกบนและไอ้กระบอกล่างเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนอ่ะผมให้ดูกระบอกล่างก่อนนะครับ นี่นะครับกระบอกล่าง นี่นะ โอเค นะครับแค่ตอบมานะครับคอมเมนต์บอกเลยว่าไอ้กระบอกบนและกระบอกล่างเนี่ย มันไม่เหมือนกันตรงไหนอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่รวมสติกเกอร์ตรงนี้นะเพราะสติกเกอร์ตรงนี้โรงงานมันแปะคนอยู่แล้วนะครับไม่เกี่ยวนะสติกเกอร์สีทองนี่ไม่เกี่ยวนะครับสติกเกอร์สีทองไม่เกี่ยวนะ แค่บอกว่าไอ้กระบอกบนกระบอกล่างเนี่ยต่างกันตรงไหนอะไรยังไงครับแค่คอมเมนต์บอกครับถ้าถูกแล้วเดี๋ยวผมทักไปครับขอคนเดียวนะคนแรกที่ตอบถูกได้รับกระสุน 0.20 4,000 นัดฟรีๆ1ถุงนะครับโอเคเป็นเกมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมมอบให้นะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมครับผมชนะ airsoft GUN อยู่กับ Lin Cat หรือ Battle Cat นั่นเองนะครับงานจาก Army Armament นั่นเองนะครับผมหรือว่าปืนกล่องเหลืองของเรานั่นเองนะครับผมไฮคาปาสวยๆแต่งซิ่งจากโรงงานแบบนี้ครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆครับผมเหลือค้างสต็อกอยู่ไม่กี่ลังนั่นเองนะครับไม่กี่ลัง แล้วก็ หมดแล้วหมดเลยนะครับผมหมดแล้วหมดเลยเพราะ Army ก็ เข้ามาแต่สตาร์คาโต้นะครับผมที่เหลือก็ไม่มาเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะก๊อก1911นี่ยังไม่มีครับยังไม่มี line up เข้านำเข้านะเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ไม่ได้มาแล้วมีนานแล้ว แต่ว่าไม่มีคนซื้อ ซื้อสักทีเหอะนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับว่าทำไมถึงไม่ซื้อกันสวยๆแบบนี้ครับโอเค ก็ขออนุญาตใช้ตัวบนแล้วกันนะครับผมในการรีวิวนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ Rincat หรือ Battle Cat นะครับขนาด 9 มม นะครับหรือว่าขนาด 6 มิลนะครับในปืนในของเล่นนะ และต้องขอออกตัวก่อนนะครับเพื่อนๆว่า BB gun นะครับความเร็วลูกกระสุน 350 ฟุตถึง300 fps นะครับหรือ 350 fps ไม่สามารถที่จะใช้ป้องกันทรัพย์สินหรือว่าป้องกันชีวิตของท่านได้นั่นเองนะครับ แต่หลายๆคำถามที่ถามผมว่าพี่เอาไปป้องกันตัวได้ไหมเอาไปยิงคนตายไหมพี่เนี่ยจะซื้อไปเฝ้าสวนได้ไหมเนี่ยเฝ้าบ้านแม่เป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ย คำตอบก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ครับเพื่อนๆนะมันเป็นของเล่นนะครับวัตถุประสงค์ที่เรานำเข้ามาคือเป็นของเล่นเล่นเพื่อการสันทนาการเท่านั้นนะครับไม่ได้เอาไปใช้เบียวๆอะไรอย่างนั้นเพราะต้องบอกก่อนว่า BB gun เนี่ยเราเอาไปยิงใส่กันอยู่แล้วนะครับซื้อมาก็ยิงใส่กันในสนามใส่เครื่องป้องกัน safety นู่นนี่นั่นนะครับเล่นในสนามนะครับเล่นไม่ว่าจะเป็นการจำลองทหารนะครับเล่นแบบ ในสนามทั่วไปครับก็ยิงใส่กันอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้แสบอะไรคล้ายๆเป็นตุ่มแดงๆแต่ก็แสบคันนิดหน่อยครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆว่าขนาดผมยิงใส่กันเนี่ยมาเป็นพันนัดเนี่ย ยังไม่มีใครตายในสนามเลยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะเอาไปใช้แบบที่เพื่อนๆต้องการได้เพราะฉะนั้นผมต้องขอโทษจริงๆหลายๆคนที่ทักมาแล้วบอกว่าพี่อยากได้ปืนบีบีกันเนี่ยราคาถูกๆเอาไปเฝ้าสวนหน่อยนะครับแม่อยู่บ้านคนเดียวเมียอยู่บ้านคนเดียวนู่นนี่นั่นบลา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  คำตอบคือไม่ได้ครับผมขายของเล่นเพื่อการสันทนาการเท่านั้นโอเคจบนะอันนี้เคลียร์นะครับ ก็ Rincat หรือ Battle Cat นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ จะบอกว่ามันเป็นปืนที่สวยเท่นะครับเท่จริง ตัวของสไลด์เนี่ยที่เป็น CNC สำหรับใส่ Hi-Capa 5.1 ของไม่ใช่ ใส่ 5.1 ใส่ตัว4นิ้วของ ตัว5นิ้วก็มี4นิ้วก็มีของโตเกียวมารุอิเนี่ยสไลด์ที่เป็น CNC ของแบรนด์นะเพื่อนๆ แพงกว่าตัวปืนกระบอกเนี้ยประมาณ2เท่าเพราะฉะนั้น เมื่อถ้าเราไม่มี เรียกว่าไม่มีทรัพยากรที่จะซื้อสไลด์มาใส่ ขนาดนั้นผมว่าตัวของ Army เนี่ย จบนะครับจบจริงนะครับแล้วก็ มันเป็นปืนที่แต่งหล่อมาจากโรงงานแล้วคือเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย นะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยคือเนี่ยเพื่อนๆซื้อไปแบบเนี้ย เห็นไหม ใส่ไฟฉายเนี่ยนี่แค่ใส่ไฟฉายนะ นี่ผมแค่วาง X300 เข้าไปโอ้โหหล่อแล้วนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆถอดส่วนหลังออกแล้วลองเลือกวางดอทดูโหเป็นไง โคตรเท่เพื่อนๆแบบ โหหล่อจริง แบบเท่จริงหล่อจริงครับเพื่อนๆแล้วเนี่ยโหหล่อแบบนี้ทำไมเพื่อนๆไม่ซื้อกันแล้วราคาเนี่ยไม่ถึง 4,000 นะครับบอกให้นะไม่ถึง 4,000 3xxx บวกๆแค่ 3,000 โอ้ยหลุดพูดโอ้โห YouTube ขอโทษ I love YouTube I love YouTube อย่าปิดกั้นการมองเห็นนะครับ YouTube ขอร้องครับก็หัวคอมนะครับนี่ข้างหน้านะครับ ใส่มาให้ด้วย แล้วหล่อหล่อจริงนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าไม่มีหัวคอมก็เป็นอย่างนี้แต่มีหัวคอมมาให้เฮ้ย โคตรเท่อะแบบทำไมไม่ซื้อกันอ่ะไม่เข้าใจแบบหล่อๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วดูข้างบนเนี่ยมีการเจาะ port มาระบายแก๊สด้วยนะครับเพื่อนๆหมายถึงว่าในปืนจริงนะแต่ใน BB gun ก็คือเจาะมาเขาเจาะตามนั่นแหละนะครับลำกล้องแบบปากแตนะครับเล็กแล้วก็ค่อยๆขยายมานั่นเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมีดราม่าอีกว่าผมหันปืนเข้าหาตัวเพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าผมเล่นแบบปกติผมจะไม่หันเข้าหาตัวแต่นี่คือผมรีวิวไงแล้วผมต้องให้เพื่อนๆดูทุกมุมผมต้องขอโทษหลายๆคนด้วยนะครับที่ชอบมาด่าผมว่าทำไมชอบหันปืนให้กล้องดูจังผมว่าผมต้องรีวิวให้เพื่อนๆดูครับต้องขออภัยนะแต่ถ้าผมเล่นปกติผมไม่หันเข้าหาตัวครับขอโทษขออภัยครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูทุกซอกทุกมุมครับหล่อจริงๆครับ Battle Cat นะครับผมนี่ Lin Cat นะครับผม custom นะครับสำนักแต่งนี้นะครับ H S bar นะครับผมนี่นะฮะก็มี marking หลายจุดครับสวยงามมากครับ ตัวของปืนเนี่ยก็จะมี safe 2ฝั่งครับเพื่อนๆ safe แล้วไม่ลั่นครับกำ safety หลังอ่อนก็ไม่ลั่นครับปลด safe เหนี่ยวไกไม่ลั่นครับต้องกำ safety หลังอ่อนแล้วลั่นครับนี่โหแล้ว recoil เป็นไงขออนุญาตเช็ค recoil โห ไขมันที่แขนผมเนี่ยกระเพื่อมเลยเพื่อนๆ แบบ recoil มันครับยิงมัน fitting handling ดีครับแล้วผมขออนุญาตเขย่าให้ดูนี่ไม่มีเสียงแบบก้องแกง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 เลยคือ Army ทำ product ตัวนี้มา fitting ข้างในมาแน่นตับเลยเพื่อนๆแน่นดีมากเลยครับแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเพื่อนๆไปดูภายในของเขานะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถซื้ออะไรแต่งจาก โตเกียวมารุอิหรือไม่ก็ตัวของสำนักแต่งอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์เดอร์นะครับผมตัวของ หลายๆแบรนด์นั่นเองนะครับเอามาใส่ได้นะครับเพื่ออัปเกรดนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนะครับตัวตอกวาล์วลูกสูบนะครับก็ คุณภาพของโรงงาน Army ครับ ตัวของเฟรมล่างก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบหนาๆแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ตัวของด้าม grip นะครับเป็นลายแต่งแล้วก็จะเป็นตัวของไนลอนโพลิเมอร์นั่นเองนะครับตัวของชุดสไลด์บนนะครับลูกสูบ ตัวของ สปริง guide rod นะครับแล้วก็รองด้วย baffle อีก1ชั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุด hop ต่างๆนะครับนี่ก็มาตรฐาน Army เลยเพื่อนๆแต่สไลด์เนี่ยสวยจริงนะครับนี่เพื่อนๆดูมีการ กัด CNC ลายแบบเหมือนเป็นลายเหมือนคล้ายๆกับเขี้ยวแมวหรือว่า เขี้ยวเสือนะครับนี่สวยๆนะเพื่อนๆสวยจริงนะครับอยากให้ซื้อกันนะอยากให้ซื้อกันเพราะว่าผมจะได้เงินด้วยแหละถ้าเพื่อนๆซื้อแฮ่ไม่ใช่ครับคือมันคุ้มค่าจริงๆนะแต่ว่าลูกค้าไม่มองครับไม่มองตัวนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ถ้าหลายๆคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าทำไมถึงไม่มองกันสวยๆแล้วก็คุ้มด้วยไม่แพงด้วยนะครับไม่แพงด้วยนี่ครับหล่อจริงนะครับ แล้วก็เมื่อผมนำมาใส่กับไฟฉายแค่ใส่แค่ไฟฉายมันก็หล่อแล้วอะเนี่ยเห็นปะ หล่อเข้มแบบดำเมี่ยมเลยเพื่อนๆดำเมี่ยมหล่อแบบเนี้ย นี่ ดำเมี่ยมหล่อเท่แบบนี้ไม่ซื้อกันนะครับ และตรงลำกล้องเนี่ยมี marking ร่องลึกคำว่า9x19มาด้วย โอ้โห เพื่อนๆ ซื้อเถอะครับ จริงๆนะเพื่อนๆ เจ้าลินแคท Battle Cat ตัวนี้นะเพื่อนๆนะโคตรสวยเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญครับ สามารถใส่ลูกเหล็ก ลูกแก้ว ลูกเซรามิก แก๊สแรงก็ใส่ได้ 12 kg ไม่ว่าจะเป็นET พันนะครับ หรือว่าจะเป็น เดลต้าหรือ 12 kg ต่างๆ ใช้ได้เลย เพราะว่าสไลด์เขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ มันรองรับแก๊สแรงได้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบถูกใจก็ไลน์เหมือนเดิมครับ @hcbbgun ทักมาสอบถามราคากันได้ ผมไม่บอกราคาในคลิปอยู่แล้ว เดี๋ยวโดนปิดกั้นการมองเห็นอีกนะครับ นี่ก็เพิ่งจะโดนปลดปิดกั้นการมองเห็นวันที่ 29 เมษายนนี้โหดีใจมากเลยนะครับทำ YouTube แบบคนอื่นไม่คนไม่เห็นกันนะผมไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะทำไปคนก็ไม่เห็นเพราะ YouTube เขาปิดกั้นผมอะปิดกั้นผมจากคนดูอะประมาณนั้นอะก็โอเค ถ้าชอบถูกใจทักไลน์กันมาแล้วกันนะเพื่อนๆนะ 3... โอเค ขอบคุณครับ ผมช่างนัน airsoft กันนะครับผม